เอาหนูมาทำอะไรเนี่ยลูก หนูมาทำอะไรตรงนี้ลูกฮะ ไหนดูที่ถืออะไรในมือน่ะ
ป้ายลูกเอาป้ายลูก
เอาไหนดูดูป้ายหน่อยสิทำอะไร หนูหนูมาหนูมาทำอะไรครับตรงนี้น่ะ
ตอบเร็วๆตอบเร็ว
ฮะ ฮะ
ทางทางบุดี
มันมันเป็นอะไรลูกหนูมาทำไมอ่ะฮะ
หนูอยากได้ทางใหม่อะลูก
ฮะ
ขอถนนใหม่ให้มันดีกว่าเดิม
โอ
ผ้มสวัสดีครับ ผมชื่อนายทองคำศรีสุวรรณครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลกกแดงครับ วันนี้ พี่น้องชาวบ้านหนองสะพังแล้วก็ บ้านใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงครับตำบลกกแดงครับ ก็ได้มารวมตัวกันครับมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ถนนเส้นนี้ครับซึ่ง ซึ่งเรียกว่าถนน คำแฮดหนองลำดวนครับ มีระยะทางประมาณ เจ็ดกิโลเมตรครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ครับตัดผ่านบ้านหนองสะพังหมู่บ้านหนองสะพังครับ จะเป็นถนน ขนส่งสินค้าทางการเกษตร ระหว่างสามตำบลครับกกแดงร่มเกล้า โชคชัยครับ ซึ่งขณะนี้ได้รับความเดือดร้อนพี่น้องชาวบ้าน หลายๆหมู่บ้านครับได้รับความเดือดร้อนการสัญจรไปมาลำบากมากครับ
แล้วก็ผู้ช่วยก็ก็พูดอย่างเมื่อกี้นะก็ได้ว่าเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นยังไงชาวบ้านเดือดร้อนอะไรยังไงเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ชี้ไป ชาวบ้านน้องๆก็ชี้ตามไปด้วยให้ผู้ใหญ่
พี่น้องบ้านหนองสะพังและก็บ้านคำแหดบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ หลายๆหมู่บ้านนะครับที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับก็ พี่น้องพากันมาเบิ่ง มีหน่วยงานพัฒนามา ซอยเหลือนะครับ ว่า ถนนเส้นนี้ครับได้รับความชำรุด เสียหายหลายนะครับเพราะ ฝนตก กับคุกคักนะครับพี่น้องกับ ขนส่งสินค้าในการเกษตรก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับโดยเฉพาะ เวลารถโรงพยาบาลมารับคนป่วยนะครับ เวลารถโรงพยาบาลมารับคนป่วยนี่ครับจากเขาจาก ก็จะถึงโรงพยาบาลก็ใส่เวลาโดนนะครับ จังไดก็
ขนาดคนยางยังตกหลุม
อยากขอฝากหน่วยงานนะครับนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับถนนเส้นนี้นะครับก็ ให้เขามาสอดส่องดูแลเขามาซอย ปรับปรุงซ่อมแซมให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่า เพื่อ พี่น้องบ้านเฮานะครับที่ได้ใช้ถนนเส้นนี้ ให้ให้คล่องขึ้นกว่านี้ให้สบายกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะเวลา
ไปฝากบ้านแห้งไร
รับส่งคนป่วยก็จะได้รวดเร็วทันใจนะครับผม
ผู้เฒ่าก็จะได้ดีใจค่ะ
ขอฝากงานที่ควรรับผิดชอบ
ดีใจจะได้ถนน ดีใจไว้ก่อน จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบ ที่รถตู้ได้การที่รถตู้
ครับผมไปครับ
ไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
พอดีเขาไอ้อบจเอารถมาเกตให้
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นคลองเป็นคลองข้าง
เขาเขาเขามาเกตให้เทื่อนึงแล้วแมันบ่
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นคือเก่า
เออยิ่งเกตยิ่งเกตยิ่งลึก
โอ้
บ่ใส่ดินอัดค่ะเอาแต่ดินเก่าเกตไป
โอ้
ลึกขึ้นไปเรื่อยๆดินใหม่เพิ่ม
อืมอืมอืม
นี่นี่นี่สี่ใส่ให้เพิ่นถ่าย
ไปดูข้างบนก่อนไป
เออ
ไปข้างบน
นั่นน่ะ รถปิกอัพผ่านยากครับ
รถปิกอัพมาอะไร
บ่ ถ้าพวกบ่ฮู้เรื่องนี่เรียบร้อยเด้อเนาะ
ตายครับตายอย่างเดียวครับ
โอ้ อืม
เบิ่งว่าความเราประมาณเพียงแล้วคนไปยืน
เพียงแอวพุ่นแล้วเนาะ
เพียงแอวครับ
โอ้มันก็เป็นเม็ดพุ่นแล้วแบบนี้เนาะ
ผมเกือบเม็ดนะครับผม อันนี้ก็คือ ความเสียหายนะครับที่
อ่า
ถูกน้ำกัดเซาะครับถนนเส้นนี้ครับเป็นถนน
อ๋อ
เป็นถนน สายคำแฮดหนองลำดวนนะครับซึ่งผ่านหมู่บ้านหนองสะพังมา
เออเออ
ซึ่งเป็นถนนที่ พี่น้องเฮ้านะครับใส่ ขนส่งสินค้าในการเกษตรนะครับนอกจากนี้นะครับ เวลา รถมารับส่งคนป่วยนะครับรถเวลารถโรงพยาบาลมารับคนป่วยนี่ก็
อ่า
อาจจะ สาหัสสากันซ้ำใดนะครับ
เออแมนแมนแมน
อันนี้เขาบ่ได้เว้าออก บ่ได้เว้าโพดเว้ากายนะครับ
เออมันก็แม่นอีหลีเนาะ
จริงนะครับผมสภาพความจริงคือมันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับผมว่าพี่น้องนี่ได้รับความเดือดร้อนซ้ำใดเวลาไปสัญจรไปมานี่ครับผม เวลาสัญจรไปมาครับมันลำบากแห้งอีหลีนะครับทนทุกข์ทรมานมาหลายปีแล้วนะครับ ผมทนทรมานมาหลายปี
นักเรียนนักเรียน
ปกติจุดนี้มือเศร้านี่จะเลือกก้นี้นะครับผม
โอ้
อันนี้พอตื่นมาไอ้ไอ้ไอ้รถ
เอาชาวบ้านเอาดินมาถมพ่อให้แล่นได้
แมนครับชาวบ้านเอาดินมาถมเพราะว่าขั้นบ่ถมก็ผ่านบ่ได้เลยนะครับผม
ผ่านบ่ได้เลยไปบ่ได้เลย
ครับผมเมื่อคืนฝนตกแห้งครับเมื่อเช้านี้เลือกก้นี้นะครับผมผ่านบ่ได้เลยนะครับผม
โอ้ โอ้ครับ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 
ผ่านบ่ได้ครับผมก็
อืม
อันนี้แหละครับผมดัง
เอารถจกมาเลย เอามาแน่เอามาแน่มันจะได้ทาง เอาแม่โคมา
ขอลองหลายๆจะให้มาซอยในเด้อค่ะเด้อมีตัวลูกหลานพวกเที่ยวโรงเรียนลูก บ้านใกล้เรือนเคียงนี่ก็เที่ยวแก่หมอแก่มันรถใหญ่แต่ ทางบ่ดีจ้ะเลยจังไดก็ขอหลายๆค่ะ
ซอยกำซับนะครับผมจะ ซอยกำซับหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับให้มา ให้มาแก้ไขนะครับมาปรับปรุงแก้ไข ให้ถนนหนทางให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับให้ดีกว่านี้นะครับผมให้พี่น้องเพื่อว่าพี่น้องบ้านเฮา หลายๆหมู่บ้านที่สัญจรเส้นนี้ครับผมให้ได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผม นอกจาก พี่น้องเฮาสิขนถ่ายสินค้าในการเกษตรที่ว่าสะดวกแล้วนะครับก็ นอกจากนี้ก็ยังมีการ มีเวลารถรถโรงพยาบาลนะครับมารับคนป่วยนะครับรถโรงพยาบาลมารับคนป่วยนี่ จะทรมานแห้งนะครับใส่เวลาทรมานแห้งนะครับเพราะว่าคนป่วยนี่ก็ทาทารถโรงพยาบาลนี่ก็คือนานมากแท้นานมากแท้นะครับผมจริงๆครับ
ก็ เอ่อมีกิจการหลายอย่างนะครับเนาะหนึ่งก็คือมีโรงงานยางมีผู้รับซื้อยางมีมันสำปะหลัง เอ่อมีข้าวมีอ้อยตรงนั้นก็อ้อยครับเอ่อพืชทุกชนิดนะครับผ่านถนนเส้นนี้นะครับเอ่อมันเชื่อมไปต่อถึงหนองพอกนะครับอ่าเป็นทางลัดพร้อมนะครับ เอ่อมีเด็กนักเรียนนะครับก็เที่ยวเส้นนี้ไปโรงเรียนบำรุงพงศ์นะครับไปโชคชัยนะครับ
อืม
ที่ที่ถนนเส้นนี้นะครับที่ที่ได้รับความเดือดร้อนเดี๋ยวนี้แทบจะ
อืม
ไปไม่ได้นะครับ
อืม
อ่าเรื่องถนนนะครับเนาะ
อืม
อ่านี่คือว่าเดือดร้อนจริงๆนะครับที่พี่น้องเข้ามา มื้อนี้ก็ หลายพอสมควรนะครับอันนี้หมู่บ้านเดียวนะครับ
อืม อืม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 
อ่า มันจะมีเอ่อคนจะผ่านทางเส้นนี้นะครับมาตั้งแต่ เอ่อเรื่องนกท่ากับมานี่นะครับอ่าผ่านเส้นนี้นะครับเนาะ
อืมอืมอืม อืม
อ่าจะไปน้องสูงก็ได้นะครับหรือ้
โอ
เอ่อไล่เส้นทางนะครับที่ที่ลัดออกไปนี่ก็ไปน้องพอกออก
อืม
ไปร้อยเอ็ดเลยนะครับ
อืม
เอ่อเพราะมันใกล้เข้ากันนะครับ
อืมอืมอืม
อ่านี่คือ
ฝากไปถึงอบจมุกดาหารนะครับก็
โหโห
อ่าฝากไปถึง อ่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อ่าให้มาอ่าสอดส่องดูแลนะครับอ่ามาซอยพี่น้องชาวบ้านนะครับ ครับพี่น้องชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆถนนไหม
อ่า
อยากได้ถนนไหม อยากได้ถนน จากหนองสะพังร่มเกล้านะครับระยะทางสองกิโลเมตรนะครับผม ได้รับความเสียหายเป็นจังซี่มาโดนแล้วนะครับผม เป็นจังซี่มาโดนแล้วนะครับผมก็จังไดก็ พี่น้องบ้านเฮาสัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อนนะครับผมเวลาขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรต่างๆนะครับผม ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับแต่ผม หรือว่าเวลา รถรับส่ง คนป่วยนะครับผมก็จากร่มเกล้ามาครับผมคนป่วยนะครับผมก็ ก็จะไปถึงโรงพยาบาลก็ใส่เวลานานนะครับผมเพราะว่า
นักเรียนหน่อยนักเรียนหน่อย
เรียนเร็วก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นมันขกคักนะครับผม อ่าจังไดก็ขอฝาก ขอฝากไปถึงนะครับผมหน่วยงานผู้รับผิดชอบนะครับหรือเป็นต้นว่า
เอานักเรียนซะก่อน
อ่าอบจนะครับหน่วยงานอบจมุกดาหารหรือว่าขอฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคนปัจจุบันนะครับผมไม่ใช่คนอดีตนะครับผมคนปัจจุบันนะครับผมอ่าซอยไปอ่า อ่าเอาเรื่องนี้นะครับผมไปอ่าให้หน่วยงานเพิ่นกำชับหน่วยงานเพิ่นผู้รับผิดชอบนะครับผมให้มา อ่าให้มาดูแลให้มาแก้ไขให้นะครับผมเพราะว่าอ่าพี่น้องชาวบ้านนี่ครับเดือดร้อนจริงๆนะครับผมมันเบ้าเรียนนะครับผมชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆนะครับผมดังที่ภาพที่เห็นอยู่นะครับผมเพราะว่า อ่า ถนนหนทางแต่ว่ามันเป็นหนองน้ำครับเลี้ยงปลาก็ได้นะครับผมก็เลยเพราะว่ามันรถสัญจรมาลำบากนะครับผมก็เลยขอฝากน้ำเนครับขอฝาก ขออ้อนขอว่อนถึงหน่วยงานรับผิดชอบนะครับอบจมุกดาหารหรือว่าฝากไปยังท่านผู้ว่า ครับผมอ่อนว่อนนะครับผมขอฝากไปถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ซอยไปกำชับหน่วยงานผู้รับผิดชอบนะครับผมไข่มาเพิ่นมา แก้ไขให้มาปรับปรุงให้แน่นะครับผมพี่น้องบ้านเฮ้านี่เดือดร้อนจังซี่มาโดนแล้วนะครับผมมันมือนี่มือว่านนะครับอยากได้ทางไหม อยากได้ทางไหม อยากได้ทางไหม
Audio Jungle.